สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยมีรากฐานมาจากการศึกษาผู้ใหญ่ในยุคของพระยาพหลพลพยุหเสนา ซึ่งได้จัดตั้งคณะกรรมการพิจารณาเรื่องการจัดแนวทางการศึกษาผู้ใหญ่ให้รัฐบาลดำเนินการจวบจนปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม จึงได้จัดตั้งกองการศึกษาผู้ใหญ่ขึ้น ในสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้ที่ไม่รู้หนังสือได้รับการศึกษาจนอ่านออกเขียนได้ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ยุครัฐบาลของท่านพลเอกเกรียงศักดิ์ ชมนันท์ นายกรัฐมนตรีในขณะนั้นได้ยกฐานะการจัดการศึกษานอกโรงเรียนขึ้นเป็นกรมการศึกษานอกโรงเรียน กระทั่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก กรมการศึกษานอกโรงเรียน ปรับเปลี่ยนเป็นสำนักงานบริหารการศึกษานอกโรงเรียน สังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ อันเป็นผลสืบเนื่องจากการปฏิรูปการศึกษา ต่อมาได้มีการประกาศใช้พระราชบัญญัติส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย และมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นต้นมา จึงได้มีการปรับเปลี่ยนสำนักบริหารงานการศึกษานอกโรงเรียน เป็นสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย หรือสำนักงานกศน อยู่ภายในสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ มีบทบาทหน้าที่และภารกิจด้านการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัย ให้แก่ประชาชนในพื้นที่ให้ได้รับการศึกษาตลอดชีวิตอย่างทั่วถึง จากการดำเนินงานดังกล่าว สถานะกศน ในบทบาทสำนักงานมีข้อจำกัดหลายเรื่อง ส่งผลให้การบริหารจัดการระดับพื้นที่นั้นทำได้ไม่เต็มที่ จึงปรับเปลี่ยนโครงสร้างเพื่อให้การบริหารงานให้มีประสิทธิภาพ โดยยกระดับจากสำนักงานกศน เป็นกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ในวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานกศน มีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ สู่พระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีผลบังคับใช้ในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา กรมส่งเสริมการเรียนรู้ หรือ สกร มีหน้าที่ในการจัด ส่งเสริม และสนับสนุนการเรียนรู้ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง การเรียนรู้ตลอดชีวิต มีเป้าหมายเพื่อจัดให้มีระบบกระตุ้น ชี้แนะ หรืออำนวยความสะดวกด้วยวิธีการต่างๆ ให้ทุกคนสามารถเรียนรู้ได้โดยตนเองในเรื่องที่สนใจและตามความถนัด สอง การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง มีเป้าหมายเพื่อพัฒนาศักยภาพ ทักษะ และความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ตามความถนัดของตนเอง การประกอบชีพ การพัฒนาอาชีพ การยกระดับคุณภาพชีวิตของตนเอง ครอบครัว ชุมชน สังคม หรือเพื่อประโยชน์แห่งความรอบรู้ของตน สาม การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ มีเป้าหมายเพื่อการจัดการเรียนรู้ให้แก่ผู้ซึ่งอยู่ในวัยเรียน แต่ไม่ได้รับการศึกษาในสถานศึกษา หรือผู้ซึ่งพ้นวัยที่จะศึกษาในสถานศึกษา หรืออยู่ในพื้นที่ทุรกันดาร เพื่อให้ได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตลอดจนส่งเสริม สนับสนุน เพื่อให้ได้รับการศึกษาสูงกว่าระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามศักยภาพของผู้เรียน จาก กศน ซึ่งมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ ประชาชนมีความศรัทธาและความเชื่อมั่นกับบทบาท และภารกิจสู่ สกร ซึ่งเป็นการเริ่มต้นองค์กรภายในโครงสร้างใหม่ เราจึงไม่ได้เริ่มจากศูนย์ และ สกรอำเภอวัดเพลงจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะร่วมกันพัฒนาองค์กร โดยมีเป้าหมายที่จะส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ให้แก่ผู้คนที่หลากหลาย เปิดโอกาสให้ประชาชนทุกเพศ ทุกวัย มีโอกาสเรียนรู้และเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ได้อย่างทั่วถึง เท่าเทียมกัน เพื่อให้คนไทยได้รับโอกาสทางการศึกษา และการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ ดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข